เดี๋ยวเพื่อให้สนามได้ เป็นเดี่ยว ชิงเสิร์ฟเหรอ อ๋อโอเคครับ
จีนอุดร
นักกีฬาสองที่พร้อมนะครับสู่
แปลร่างครับแปลร่างครับ กับโอ๊ตโอ๊คทารกเงินล้าน
72นะครับ
สวัสดีครับ
พร้อมครับ 0-0
พบกับผมครับ แอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับผมเอาแล้วครับ มาแล้วครับผมนะครับ
ได้แต้ม
จีบเหลี่ยมกันได้ เมื่อกี้นะครับผม เจ้าจีนอุดรนะครับ โยบไปล่างครับวีกับเจ้าโอ๊คทารกเงินล้านครับยโสธรเจออุดรครับเจ้าโอ๊คว่าไง
1-0
ลากเข้ามา โอ้โหหล่อครับลูกนี้ลูกนี้
ปาดงครับปาดงครับ
โอ้โห
ที่รถด้วยครับ
สุดยอดครับเจ้า
มีปัญหาที่รถครับเชิญครับปาดง
โอ๊ค โดดแปรข้ามหัวเจ้าจีนอุดรลงข้างหลังเลยครับ
0-1
0-1ครับ เอาละครับเจ้าจีน ลากเข้าไป โอ้ ไม่ใช่
เปลี่ยนทรง
เหลี่ยมแปรร่างข้ามฟรีเลยเขาประกบกันในเมื่อกี้โทษทีครับผม
1-0
เหลี่ยมแปรข้ามแปรครับ เข้ามา โอ้ เจ้าจีน แปรไป โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
2-0
เรียบร้อยครับโอ้โหลูกเสิร์ฟเจ้าจีนอุดรครับ
สวัสดี ยินอุดรครับนี่ออกฤทธิ์ต้นเกม 3-0
เสิร์ฟครับ ครับสวัสดีโอ้โห
เสิร์ฟดี
ตุ้มกระนวลครับเกือบไฟไหม้ครับเมื่อกี้
4-0 เปลี่ยนส่งครับ 0-4 ได้แต้ม 1-4 ลูกออก 2-4 ได้แต้ม
โอกยโสธรนะครับนี่กับจีนอุดรนะครับคู่นี้เหลี่ยมแปรอย่างเดียวนะครับ
พร้อมนะครับ3 4ได้แต้ม
เอาละครับ ราคาขึ้นมานะครับเรทขึ้นมาขยับอุณหภูมิขึ้นมา
นะครับ ครับผม4-4เปลี่ยนทรง ในกีฬาเข้าเส้นก็จะจับให้ทันทีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ4-4
เปลี่ยนทรงสบายใจได้ครับกรรมการกลางกรรมการผู้ตัดสินนะครับให้ความเป็นธรรมสองฝ่าย
4-4ดี โอได้แต้ม
เอาแล้วครับ
5-4
5-4แล้วครับตอนนี้ครับ เอานี่บอกครับ เรียมแปรข้ามแปร แม่นครับเสิร์ฟซ้ายครับ เสิร์ฟซ้ายด้วยต่อให้เสิร์ฟซ้ายครับ
แต่อย่างเดียวครับมาดูนะครับ
แปรข้ามแปรกินต่อเสิร์ฟซ้ายครับ
ลูกดีเปลี่ยนทรงครับ
เอาแล้วครับ กินจะดึงหรือไม่ดึงต้องรอดูครับ เอาแล้วครับ
4-5
เสิร์ฟซ้ายด้วยครับโอ้ยเสิร์ฟซ้ายครับ
ลูกออก
เสิร์ฟแปรข้ามแปรแปรอย่างเดียวครับคู่นี้
เจ้าจีนอุดร แปรข้ามแปรครับ
5-4
5-4ซ้ายโอ้โหแน่นจริงๆครับเจ้าจีนอุดรเอา โอ้โห โอ้โหเจ้าจีนครับ
เปลี่ยนทรง
ลูกนี้ครับโอ้โหหลงเลยครับ ขนาดแปรนะเนี่ย โอ้ โอ๊ต โอ๊ตทารกเงินล้านว่าไง
4-5
ซ้ายโอ้โหขวา โอ้โหเรียบร้อยครับ
ได้แต้ม
เรียบร้อยครับเจ้าจีนครับโอ้โห
ดูเฉพาะใน จอนะครับถ่ายทอดดูสดๆนะครับนี่จีนอุดร
ดึงครับโอ้โหดึงซ้ายดึงขวาครับเจ้าจีนจะดึงหรือไม่ดึงครับ
5-5
5-5เสิร์ฟซ้ายด้วยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
ได้แต้มนักกีฬาเปลี่ยนแดนไหมครับ
โอ้แปรซ้ายนั่นนี่ครับโอ้โห อยู่ในร้อยเอ็ดครับนะครับผมขอสงวนสิทธิ์สถานที่นะครับผม
6-5 ได้แต้ม
บาสกินอุดรเสิร์ฟใส่
7-5
7-5เรียกกินเลยนะครับโอ้กินอุดรเสิร์ฟซ้ายนะครับเนี่ยโอ้โห
ได้แต้ม
เทพจริงๆครับเทพจีนครับ แปรข้ามแปรมาแล้วครับเทพจีน
8-5
8-5โอ้เสิร์ฟซ้ายด้วยนะครับ โอ้ปล่อยออกครับ
ลูกออก
โอ้9-5แล้วครับตอนนี้ครับ จีนอุดรไม่ใช่จะมีแต่
9-5
เสิร์ฟเท้าขวาครับเสิร์ฟซ้ายโอ้โหสุดยอดครับโอ้โห โอ้โห
ได้แต้ม
เหลี่ยมจีนอุดรครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับผมเจ้า
10-5
น้องคิวนะครับผม FC แอดมินวสัน โอ้โหเจ้าโอ๊ตทารกกันนัดเอายังอยู่ครับเจ้าจีนอุดร เจ้าโอ๊ตวางให้ดาบสองเอาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ดีเปลี่ยนทรง
โอ้
5-10
5-10โอ้โหโอ้จีนอุดร
เปลี่ยนทรง
เหลี่ยมนี้ จัดจริงๆครับชิงกี่เคครับ ชิง
10-5
2,000ครับคู่นี้
ลูกออก
ไปกับ 4,000 ครับ
5-10
5-10ครับ เอาแล้วครับ ตัดไปโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
เปลี่ยนทรง
ปาเดียมจีนอุดร เจอกับงานป๋าโดมครับ
10-5
ครับผมน้องทิวครับผมเจอกันงานป๋าโดมนะครับ โอ้โหหลอกโอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
สุดยอดครับ
5-10
5-10ตัดมาจีนอุดร ว่าไง เอาแล้วครับเจ้าโอ๊ตทารกเงินล้านว่าไงโอ้โหเรียบโอ้ยเจ้ากินยังแน่นครับ โอ้โหหลงเลยครับลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับจีนอุดร
เปลี่ยนทรง โอ้นะครับเหลี่ยมนี้ ได้ดูนะครับ
ใครไม่เคยเห็นต้องดูแล้วครับ
10-5
สุดยอดครับจีนอุดรโอ้โหเสิร์ฟซ้ายด้วยนะครับผมต่อให้เจ้าโอ๊คทารกเงินล้าน โอ้โหลื่นครับ
เปลี่ยนทรง
เล่นยากนะครับเหลี่ยมนี้ครับ
5-10
5-10เจ้าโอ๊ต ทารกกันล้าน โอ้โหเจ้ากินยังอยู่ โอ๊ตว่าไงชักดิ้นชักงอไหมเจ้ากิน โอ้เรียบร้อย
ได้แต้ม
โอ้ชักดิ้นชักงอเลยครับ
6-10
6-10ครับ ไล่มาแล้วครับ จีนอุดร โอ้ โอ
ลูกอ้อก
พลาดครับ เอาแล้วครับ
10-6
สวัสดี95ท่านชมครับ ตัดไปว่าไงครับ เจ้าโอทารกเงินล้านจวกโอ้โห
เปลี่ยนทรง
หมดเลยครับเจ้าจีนตรงนี้
6-10
6-10โอ้โหไม่ข้ามครับ
10-6
10-6ว่าไงครับเจ้าโอทารกเงินล้าน แบ็คเข้าไปโอ้ยังอยู่ครับเจ้าจีนว่าไงลูกนี้ โอ้
ลูกออก
ออกครับนิดเดียวครับโอ้โห นิดเดียวครับเจ้าจีนอุดร
6-10
ร้อยท่านชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคนละหนึ่งหัวใจ หนึ่งกดไลค์แค่นั้นแหละครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินครับ
เปลี่ยนทรง
สวัสดีครับ 114ท่านชมครับ
10-6
ตัดไปว่าไงครับเจ้าโอ๊คทารกเงินล้าน ว่าไง มาเข้าให้ จีนอุดรทันไหมโอ้โหทันเฉยเลยครับ ไปครับยิงหน้าซ้ายโอ้โห มาครับ โอ
ได้แต้ม
้ เรียบร้อยครับเจ้าจีน
นักกีฬาแต้มเดียวนะครับ 11-6
11-6ครับเกมไม่เกมครับจีนอุดรปาเข้าให้โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห
เกมนะครับ
เจ้าจีนอุดร
จีนอุดรชนะโอ๊คทารกมันล้านด้วยสกอร์
ชนะ ล้าน
12-6 นะครับ
2-6ครับโอ้โห
โดนัทเอา
สุดยอดครับ
ทำความสะอาดเอาที่นอน